หลายๆ ครั้งเวลาไขคดีฆาตกรรมนะครับ มันก็จำเป็นจะต้องอาศัยหลักฐานอะไรหลายๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นจากพวกพยานบริเวณที่เกิดเหตุหรือว่าหลักฐานกายภาพอย่างพวก ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ หากแต่ว่า แฮชแท็ก คดีไดอารี่ของเราในวันนี้เนี่ย เราจะมากันกับอีกหนึ่งคดีที่ค่อนข้างแหวกแนวไปซะหน่อยนะครับ ก็คือคดีฆาตกรรมที่คนร้ายเนี่ยได้โดนจับเพราะว่ามันดันมีคนระลึกชาติมาจับเขาได้นะครับ ที่เรื่องนี้เนี่ยฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับจะเป็นพล็อตหนังอะไรใช่ไหมครับ หากแต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับจนกระทั่งมันถึงกับมีพวกนักข่งนักข่าววิชาการอะไรของต่างประเทศเนี่ยเขามาศึกษาเคสนี้กันเลยนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงที่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับรายการสำหรับคนชอบเรื่อง dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกที่จะมาเล่ากันให้ฟังแทบทุกวันเวลาสองทุ่มกันเลยนะครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยแอดก็จะต้องขอพาเพื่อนๆย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ก่อนละกันนะครับ ยังหมู่บ้านจนๆอันหนึ่งทางชนบทของอินเดียที่ในตอนนั้นเนี่ยก็จะมีคุณแม่อยู่คนหนึ่งนะครับได้ปวดท้องขึ้นมาอยากคลอดลูกมากเลยที่ถึงแม้ว่าคุณแม่คนนั้นเธอจะเคยมีลูกมาก่อนนะครับคุณแม่ก็บอกว่าไอ้การปวดท้องครั้งนั้นเนี่ยมันเป็นการปวดแบบเหมือนมีคนเอามีดอะไรมาแทงคือปวดแปลกๆราวกับมีตัวกาลกินีอะไรมาเข้าท้องนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ก็เบ่งลูกออกมาได้ที่ก็เป็นเด็กชายตัวน้อยคนหนึ่งนะครับซึ่งเธอได้ตั้งชื่อให้ว่าโตรังสิงห์ครับหรือแอดจะขอเรียกสั้นๆว่าน้องโตแล้วกันนะครับลิ้นจะได้ไม่พันปากกันตลอดคลิปที่ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยน้องโตคนนี้นะครับก็จะมีอาการแปลกๆตั้งแต่เล็กเลยตัวอย่างก็อย่างเช่นทางด้านร่างกายนะครับน้องโตเนี่ยก็จะมีรอยปานแต่กำเนิดไว้ที่หัวนะครับคือเหมือนเป็นกลมๆอะไรไม่รู้อยู่ข้างหัวแล้วทางด้านอารมณ์เนี่ยน้องโตนะครับก็จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากด้วยครับคือตั้งแต่เล็กแต่ไหนมานะน้องโตนะครับก็จะเขวี้ยงของคือเขวี้ยงของได้ก่อนที่เขาจะพูดได้นะครับพ่อแม่จะมาอุ้มเลยนะก็ฉี่รดใส่บ้างที่พอเริ่มออกไม้ออกมือได้ก็ต่อยผู้พ่อผู้แม่ผู้พี่แบบไม่มีเหตุผลเลยนะครับคือถ้าไอ้น้องโตนี่มันมาเกิดเป็นลูกแอดนะแอดจับเอาขี้เถ้ายัดปากไปตั้งแต่เล็กแล้วแต่ทว่าก็ไม่ใช่กับคุณพ่อคุณแม่ของน้องโตยังไงล่ะครับที่อย่างน้อยเนี่ยเขาก็ยังมีความรักเด็กอยู่นะเขาก็เลยพยายามหาสาเหตุครับว่าเอ๊ะทำไมอีทารกน้อยคนนี้ของเขาเนี่ยถึงได้มีอาการแปลกๆหัวร้อนแบบนี้ล่ะเพราะพ่อแม่ก็คิดนะครับว่าไอ้การที่เขาเลี้ยงน้องโตมาเนี่ยเขาก็เลี้ยงมาเหมือนกับพี่ๆคนอื่นๆที่ก็โตมาก่อนหน้าเขาซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยนะครับคือตอนแรกเนี่ยพ่อแม่ก็เหมือนกับจะพาไปหาหมงหาหมอก่อนครับให้ตรวจดูว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีสภาพจิตอะไรผิดปกติหรือเปล่าแต่แต่ว่าหมอต่างๆนะครับก็บอกว่าน้องโตเนี่ยก็เป็นเด็กธรรมดาไม่ได้มีปัญหาอะไรแม้กระทั่งทางร่างกายและจิตใจเลยนะครับ ดังนั้นเองเมื่อผู้พ่อผู้แม่พาไปหาหมอสายธรรมดาแล้วไม่เห็นผลอะไรเนี่ยเขาก็พาน้องโตคนนี้นะครับไปหาหมอสายมูเตลูเลยครับที่เมื่อเข้าไปถึงเนี่ยพ่อแม่ก็ชี้ให้เห็นถึงไอ้จุดปานซึ่งมันอยู่ข้างๆหัวเขาในตอนแรกเลยนะว่าไอ้จุดปานนี้เนี่ยมันจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับความป่วงๆความหัวร้อนของน้องหรือเปล่าคือเขาสงสัยว่าเป็นตัวกาลกินีมาเกิดอะไรแบบนี้ไหมนะครับแต่ก็เหลือเชื่อครับเพราะขนาดพ่อหมอสายมูเตลูเนี่ยก็ยังบอกเลยว่าไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันก็เป็นเด็กธรรมดานะดูดงดูดวงอะไรมันก็ไม่มีดวงกาลกินีมากินหัวมันเลยมันก็เกิดเป็นเด็กธรรมดานี่แหละมันอาจจะแค่หัวร้อนไปนิดนึงก็เท่านั้นเอง ที่เมื่อพูดมาแบบนี้นะครับพ่อแม่เนี่ยก็ไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงกับน้องโตดีนะครับก็คือเลี้ยงให้เขาเจริญเติบโตมาตามเด็กธรรมดาเนี่ยแหละที่เมื่อน้องโตเริ่มพูดได้นะครับเขาก็เริ่มเหมือนกับจะบ่นคำพึมพำอะไรที่ดูเหมือนกับสวดมนต์นะครับอย่างเช่นสุราสุเรสุโรอะไรประมาณเนี้ยแต่พ่อแม่เนี่ยก็ไม่เข้าใจนะครับว่าน้องโตเนี่ยเขาได้พูดอะไรไปเมื่อน้องโตเริ่มเดินขึ้นได้นิดหน่อยเนี่ยเขาก็เริ่มไปแผงมงแผงหมัดอะไรใส่ผู้พี่แล้วนะครับคืออยู่ๆก็เดินไปต่อยพี่อะทั้งๆที่แบบพี่ไม่ได้มายั่วโมโหอะไรหรือว่าไปแย่งของเล่นน้องก่อนเลยนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการต่อยแบบไร้เหตุผลน่ะซึ่งวันหนึ่งเนี่ยก็เหมือนกับว่าคุณแม่ของน้องโตนะครับก็จะทนเขาไม่ไหวไงก็เลยจับน้องโตตอนที่บ้าๆนะครับขังให้ถูกล็อกคนเดียวอยู่ในห้องก่อนที่ตอนแรกๆเนี่ยไอ้เรื่องราวการขังก็เหมือนกับจะได้ผลดีนะครับเพราะพอขังไปสักพักเนี่ยน้องโตก็เริ่มเงียบปากไม่อาละวาดโวยวายละหากแต่ว่าเมื่อน้องโตได้เงียบไปสักพักคุณแม่ก็เริ่มใจไม่ดีแล้วว่าเฮ้ยเด็กจะเป็นอะไรหรือเปล่าเธอก็เลยได้เงี่ยหูฟังไปที่ห้องขังนะฮะและเธอก็ได้ยินเสียงเหมือนกับน้องโตน่ะได้สวดมนต์อีกแล้วครับที่รอบนี้ด้วยความซึ่งน้องแกได้เติบโตจนพูดชัดเจนแล้วนะครับไอ้คำสวดต่างๆที่น้องพูดออกมาเนี่ยมันก็จะฟังชัดมากขึ้นคือมันฟังเป็นคำว่าสุเรชเวอร์มานะครับซึ่งตอนแรกๆที่น้องได้พูดออกมาเนี่ยพ่อแม่นะครับเขาก็รู้ฮะว่ามันน่าจะเป็นชื่อคนอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ก็ไม่เคยรู้จักกับใครที่ชื่อนี้มาก่อนเลยนะหรือว่าน้องโตอาจจะพูดเป็นคำอะไรภาษาอื่นหรือเปล่า และนอกจากไอ้คำพูดแปลกๆที่คล้ายกับการท่องคาถาแล้วนะครับพอหลังๆเมื่อน้องโตได้เริ่มเรียนรู้ว่าคำศัพท์มีอะไรในชีวิตประจำวันต้องใช้ยังไงเนี่ยน้องโตแกก็เริ่มปากหมาฮะไปต่อว่าพ่อแม่ของน้องเองบ่นด่าเรื่องความจนของพ่อแม่ตัวเองอยู่ตลอดเลยนะครับว่าเนี่ยทำไมพ่อแม่ใช้ชีวิตอยู่กากๆแล้วดูสิเนี่ยแม่เอาอะไรมาห่อตัวแม่ก็บอกก็นี่ผ้าสารีไงจะผ้าแบบคนอินเดียโอ้ยสาหลงสาลีอะไรเรานี่มันผ้าขี้ริ้วชัดๆอุ้ยคือดูสิปากสุดอกมากและนอกจากนั้นนะครับพอพ่อจะพาน้องโตไปเดินที่ไหนนะน้องโตก็มักจะบ่นว่าทำไมพ่อไม่ใช้รถยนต์ล่ะทำไมไม่ขับรถกันเดินอย่างนี้มันเหนื่อยนะซึ่งพ่อก็แบบโอ้ยลูกแล้วครอบครัวเราจะมีรถได้ยังไงล่ะครอบครัวเรามันจนจนก็หาตังมาเพิ่มสิพ่อหาไม่เป็นใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนให้เลยไม่เอานะลูกแก่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบ้องหัวแตกเลยแล้วนี่เราอายุป่านนี้เนี่ยรู้ถึงเรื่องราวการทำธุรกิจได้ยังไง คือพ่อนะครับก็ด่าลูกไปตามประสาเอ็นดูลูกอะไรประมาณนั้นนั่นแหละไม่ได้หงุดหงิดอะไรมากนะครับหากแต่ว่าเอเรื่องที่น้องโตบอกว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับคือเหมือนกับว่าหลังๆมาเนี่ยน้องโตก็จะพูดเรื่องการทำธุรกิจอะไรเหมือนกับพวกที่เรียนบริหารธุรกิจมาเลยทั้งๆที่ว่าเขายังอายุไม่ถึงห้าขวบนะครับซึ่งไอเรื่องราวความแปลกประหลาดของชีวิตน้องโตในวัยเด็กเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีอะไรเยอะมากกว่านั้นนะครับแต่ถ้าแอดเล่าไปนี่ไม่จบคลิปแน่เลย แอดก็เลยขอตัดมาที่ตอนสำคัญสำคัญของเรื่องนี้เลยก็แล้วกันนะครับที่เมื่อน้องโตได้เริ่มพูดจารู้เรื่องสักพักหนึ่งเนี่ยน้องเขานะครับก็เริ่มถามหาถึงเมืองอัคราครับที่ก็จะขอให้พี่หรือว่าพ่อของเขาเนี่ยได้ช่วยพาไปยังเมืองนั้นหน่อยได้ไหมเพราะน้องโตเนี่ยอยากไปมากเลย ซึ่งไอเมืองอัคราเนี่ยนะครับมันก็คือเมืองหนึ่งของอินเดียซึ่งเป็นที่ตั้งของทัชมาฮาลหรือว่าสุสานแห่งความรักอยู่น่ะนะ ที่เมื่อน้องแกได้บอกไปแบบนั้นนะครับทางครอบครัวเนี่ยก็งงมากเลยว่าน้องเนี่ยไปรู้จักเมืองนี้มาได้ยังไงเพราะแบบอย่างที่บอกใช่ไหมครับว่าครอบครัวเขาเนี่ยก็จนมากเลยความรู้ทางด้านภูมิส่งภูมิศาสตร์อะไรเนี่ยก็ไม่ค่อยจะมีกันหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งครอบครัวของน้องนะครับก็ไม่เคยพาน้องแกออกไปเที่ยวที่ไหนเลยนะฮะเพราะว่าไม่มีตังค์นั่นแหละแต่ก็นั่นแหละครับน้องโตนะครับก็พยายามขอให้พ่อแม่เนี่ยพาไปที่เมืองอัคราอัครานี้ให้ได้ครับซึ่งทุกครั้งที่เขาขอมานะครับก็มักจะได้รับคำตอบรับเดิมๆแบบว่าโอ้ยอย่าไปเลยลูกลูกจะไปทำไมเมืองนั้นนะมันอยู่ไกลและอีกอย่างพ่อแม่เนี่ยก็ไม่มีตังค์ที่เมื่อพ่อแม่ได้ขัดใจน้องโตแบบนี้นะครับก็เช่นเคยครับโตเนี่ยก็เกิดการกระฟัดกระเฟียดขึ้นมาเช่นเดิม บวกกับเหมือนกับว่ามีอยู่วันหนึ่งนะครับที่น้องโตเนี่ยจะได้รู้ว่าพ่อเนี่ยได้แอบไปทำงานที่เมืองอัคราแล้วไม่บอกเขาครับก็คือพ่อเนี่ยคงมีตังจ่ายไปแค่ตัวคนเดียวเนี่ยแหละน้องโตนะครับก็เลยเกิดหัวร้อนขึ้นมาเลยชี้หน้าด่าแม่ด่าทั้งพี่ชายอยู่ตรงนั้นนะครับว่าทำไมถึงไม่ยอมบอกเขาเลยหรอว่าพ่อเนี่ยได้ไปที่เมืองอัคราแล้วไม่รู้ล่ะถ้าแม่กับพี่ไม่ยอมบอกเขาเนี่ยเขาก็จะไปเก็บกระเป๋าแล้วก็ไปที่เมืองอัคราเดี๋ยวนี้เลยหลังจากนั้นนะครับน้องโตก็เดินไปจัดเก็บของใส่กระเป๋าตัวเองทั้งๆที่อายุเขานะครับยังเป็นอายุแค่เด็กอนุบาลอยู่เลยแล้วก็เดินออกจากบ้านไปนะครับซึ่งก็แน่นอนสิว่าคุณแม่นะก็บอกให้พี่ชายนะครับไปจิกน้องกลับมาที่บ้านนี้พอพี่ชายออกไปจิกจับน้องโตเสร็จนะครับน้องโตก็แบบเหวี่ยงมือเหวี่ยงหมัดต่อยป้าเข้าพี่ชายซะจนตาบวมอะไรกันเลยทีเดียวหลังจากนั้นน้องโตก็เลยเริ่มโวยวายขึ้นมาบ่นถึงร้านขายวิทยุอันหนึ่งที่เมืองอัครานั้นนะครับที่เขาบอกว่าเขาอยากจะไปหาร้านขายวิทยุที่มันชื่อว่าสุเลศมากเลยอยากจะไปหาสุเลศอยากจะไปหาสุเลศซึ่งมันก็ทำให้คุณแม่นะครับเหมือนจะนึกได้ว่าถ้าหากเธอหาร้านขายวิทยุแห่งนั้นเจอเนี่ยเธอก็จะสามารถแก้ไขอาการแปลกๆของน้องคนนี้ตั้งแต่เล็กได้หรือเปล่าก็คือตั้งแต่เด็กที่น้องแกเริ่มบ่นพึมพำอะไรเกี่ยวกับคำว่าสุเลศหรือว่าอาการหัวร้อนของน้องเนี่ยนั่นแหละครับหลังจากที่เธอได้สงบสติน้องแกให้หลับปุ๋ยไปแล้วนะครับคุณแม่เนี่ยก็ได้ไปขอให้พี่ชายซึ่งโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะช่วยออกไปดูยังเมืองอัคราหน่อยว่าที่นั่นเนี่ยมันมีร้านวิทยุอะไรชื่อนี้อยู่หรือเปล่านะครับก็เลยทำให้พี่ชายเนี่ย ต้องออกไปทำ quest ยังเมืองนั้นเลยครับซึ่งก็เหมือนกับว่าพี่ชายนะครับจะไปเจอร้านวิทยุดังกล่าวด้วยซึ่งก็เป็นร้านขายเครื่องเสียงเก่าๆที่ก็มีชื่อว่าสุเรศลาดิโอเนี่ยแหละครับที่ moment แรกซึ่งผู้พี่ได้เจอปุ๊บนะครับผู้พี่ก็ถึงกับแปลกใจมากครับว่าแล้วน้องชายเขาเนี่ยไปทราบมาได้ยังไงว่าเมืองแห่งนี้มันมีร้านวิทยุที่ชื่อสุเรศอยู่นะครับทั้งๆที่บอกใช่ไหมว่าตั้งแต่เกิดเนี่ยน้องโตนะครับก็ยังไม่เคยออกไปเที่ยวไหนเลยซึ่งถ้าหากเขาจะท่องเน็ตอะไรก็คือลืมไปได้เลยนะครับยุคนั้นมันคือยุคแปดสิบอยู่นะแต่ก็นั่นแหละครับคุณพี่ชายเนี่ยก็เลยได้เดินเข้าไปในร้านสุเรศลาดิโอครับเพื่อจะไปหาเบาะแสเพิ่มเติมซึ่งเมื่อเข้ามาถึงในร้านนั้นนะครับมันก็จะมีหญิงอินเดียใส่สารีสีแดงอยู่คนหนึ่ง ได้นั่งอยู่นะครับที่เมื่อเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยพี่ชายก็เล่าเรื่องแปลกๆของน้องชายให้กับผู้หญิงคนนี้ได้ฟังนะครับพร้อมกับถามไปด้วยว่าทำไมร้านขายวิทยุแห่งนี้ถึงได้ชื่อว่าสุเรศล่ะซึ่งเมื่อแม่หญิงอินเดียในร้านได้ตอบมาเท่านั้นแหละครับมันก็ถึงกับทำให้พี่ชายเนี่ยได้อึ้งไปเลยหลังจากนั้นนะครับพี่ชายก็ได้ขอร้องให้เธอเนี่ยได้เดินทางไปหาน้องชายเขายังต่างเมืองหน่อยได้ไหมซึ่งถึงแม้ว่าไอ้เรื่องนี้มันจะดูแปลกๆนะครับคือมาถึงร้านไม่ซื้อขายของเขามาถามร้านเขาว่าตั้งขึ้นมาได้ยังไงมีชื่อนี่มาได้ยังไงนำซ้ำยังชวนให้ไปที่บ้านเขาต่างเมืองอีกที่ถ้าเป็นแบบนี้แอดก็ไม่ไปนะครับแต่ก็ไม่ใช่กับแม่สาวเจ้าของร้านวิทยุนี่ครับ ที่ถึงแม้ตอนแรกนะครับเธอจะทำหน้างงๆเสียหน่อยแต่สุดท้ายเนี่ยเธอก็ได้ตอบตกลงกับพี่ชายคนนั้นครับว่าโอเคเดี๋ยวเธอจะเดินทางไปหาเด็กชายที่ชื่อว่าโตยังหมู่บ้านแห่งนั้นแล้วกันหากแต่ว่าเธอนะครับก็ได้ขอให้พี่ชายของน้องโตเนี่ยได้กลับไปก่อนเพราะเหมือนกับเธอจะไปเตรียมตัวอะไรสักหน่อยนะครับก็นัดกันว่าอีก สองสาม วันเดี๋ยวเจอกัน ซึ่งอีก สองสาม วันต่อมานะครับแม่หญิงจากร้านวิทยุคนนั้นเนี่ยก็ได้เดินทางมายังหมู่บ้านของน้องโตจริงๆครับแล้วก็ได้เจอกับน้องโตเลยที่ในตอนนั้นนะครับทางบ้านของน้องโตเนี่ยก็ไม่มีใครบอกมาก่อนเลยนะว่าเดี๋ยวจะมีผู้หญิงอะไรคนนี้มาหาแต่ทว่าแวบแรกที่น้องโตได้เห็นหน้าผู้หญิงจากร้านวิทยุนี้ได้เดินมายังหมู่บ้านเธอนะครับสีหน้าของน้องโตที่แบบเป็นหน้าหัวร้อนตลอดเนี่ยก็กลับมีรอยยิ้มขึ้นมาบนใบหน้าครับแล้วก็วิ่งเข้าไปกอดผู้หญิงคนนั้นเลยบอกเธอเธอเธอจำฉันได้ไหมซึ่งแม่หญิงคนนั้นก็แบบไอ้หนูฉันจำหนูไม่ได้หรอกจ้ะเธอเป็นใครนี่ฉันเพิ่งเจอเธอครั้งแรกนะเนี่ย
อะไรกันแม่อุมาก็ฉันนี่แหละผัวเธอไงล่ะเดี๋ยวนี้ฉันจะปีกล้าขาแข็งใหญ่แล้วนะเนี่ยฉันไม่อยู่แค่แป๊บเดียวเนี่ยแอบไปมีผัวใหม่มาแล้วฉันไม่เดี๋ยวมาตบป้องกกหูเลย
แล้วน้องโตนะครับก็ถึงกับหัวร้อนขึ้นมาอีกรอบครับคือเงื้อมือจะมาตีผู้หญิงคนนั้นเลยนะครับนั่นแหละครับก็เลยเป็นเวลาที่คุณแม่ของน้องโตเนี่ยได้มาห้ามเอาไว้นะครับบอกลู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 กจะไปทำอะไรกับแขกบ้านแขกเมืองได้เข้ามาเยี่ยมเราอย่างนี้ทำไมลูกไม่มีมารยาทล่ะซึ่งแม่สาวจากร้านวิทยุนะครับก็บอกไม่เป็นไรฮะเพราะแม่สาวจากร้านวิทยุเนี่ยก็รู้สึกแปลกใจมากครับว่า ทำไมน้องโตถึงได้เรียกชื่อเขาถูกนำซ้ำยังมาบอกว่าตัวเองเป็นผัวอะไรของเธออีก แม่สาวจากร้านวิทยุคนนั้นนะครับก็เลยขออนุญาตทางครอบครัวครับว่าแบบขอคุยกับน้องโตเป็นการส่วนตัวอะไรหน่อยแล้วก็ได้ถามคำถามที่แบบรู้กันแค่สองคนมาอย่างเงี้ยครับซึ่งเมื่อถามไปนะครับน้องโตเนี่ยก็ตอบคำถามของเธอได้หมดเลยครับอย่างเช่นว่าเธอชอบอะไรเธอมีวันเกิดวันไหนหรือว่าชอบไปกินตับอะไรกันที่ไหนนะครับซึ่งนั่นแหละเมื่อมันตอบคำถามได้ลงลึกขนาดนั้นนะครับแม่สาวจากร้านวิทยุนั้นเนี่ยก็ได้เดินไปขอร้องกับคุณแม่น้องโตหน่อยครับว่าเธอเนี่ยอยากจะดูปานที่หัวของน้องโตหน่อยเพราะว่าเหมือนกับตอนนั้นน้องโตจะโตขึ้นมาแล้วผมมันยาวๆมันปิดปานอะไรแล้วไงซึ่งคุณแม่นะครับก็ตอบตกลงแล้วก็ได้ไปหยิบกรรไกรนะครับมากร่อนผมของน้องโตในตรงที่มีรอยปานตรงหัวออกซึ่งนั่นแหละเมื่อแม่หญิงเจ้าของร้านวิทยุได้เห็นรอยปานนั้นนะครับเธอก็ถึงกับตะลึงอึ้งเลยแล้วก็กระโดดไปกอดน้องโตอย่างแรงบอกพัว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 นะครับ ที่เรื่องราวมันจะเป็นยังไงไอ้รอยปานที่ข้างๆหัวเนี่ยมันคืออะไรนะครับแอดก็ต้องขอพาเพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับไปยังคืนหนึ่งของเดือนธันวาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม หน่อยครับ ที่ตอนนั้นณเมืองอัครานะครับมันก็มีเหตุการณ์การฆาตกรรมของอาเซียดังแห่งย่านคนหนึ่งเข้านะครับที่เหตุการณ์เนี่ยก็จะมีอยู่ว่ามันจะมีมอเตอร์ไซค์ผู้ก่อการร้ายสองคนนะได้ขับตามอาเซียเข้าไปยังปากซอยของอาเซียครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้บ้องตะกั่วนะครับ แจกลูกตะกั่วไปเจาะกระบาลของอาเซียทางด้านข้างเลยครับทำให้อาเซียผู้นั้นเนี่ยถึงกับล้มตึงลงแล้วก็จากไปในคืนนั้นเลย เอรอยที่อาเซียคนนั้นได้ถูกเจาะข้างกระบาลเนี่ยมันก็เป็นรอยบริเวณเดียวกับที่น้องโตมีรอยปานอยู่เลยนะฮะและชื่อของอาเซียที่ได้ตายไปหรือว่าน้องโตในชาติที่แล้วเนี่ยแหละครับก็มีชื่อว่าสุเรศนะครับ ที่เขาเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้านขายวิทยุแห่งหนึ่งในเมืองอัครานั่นเองซึ่งก็ได้เอาชื่อของตัวเองนั่นแหละมาตั้งเป็นชื่อร้านขายวิทยุนะครับมีนามว่าสุเรศราดิโอที่เมื่อหลังจากเขาได้จากไปเนี่ยภรรยาผู้เป็นม่ายของสุเรศนะครับก็ต้องมาดูกิจการของร้านขายวิทยุเขาต่อไปไงที่ตอนแรกๆเนี่ยภรรยานะครับก็เหมือนกับมีไอเดียว่าอยากจะเปลี่ยนชื่อร้านนี้ใหม่ด้วยแต่ทว่าเธอก็ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าชื่อสุเรศเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับชื่อสามีเธอที่พอเธอรู้สึกว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับจะเป็นการลบสามีออกจากความทรงจำของเธอใช่ไหมครับดังนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่สาวขายวิทยุคนนี้นะครับก็เลยยังคงทิ้งชื่อร้านเอาไว้ให้มันเป็นสุเรศราดิโอเหมือนเดิมครับซึ่งมันก็เป็นการที่เธอคิดถูกมากนะเพราะถ้าหากแม่หญิงคนนั้นได้เปลี่ยนชื่อร้านนี้ไปเนี่ยเราก็คงจะไม่รู้นะครับว่าพี่ชายของน้องโตเนี่ยจะมาหาร้านนี้ได้เจอหรือเปล่าและปริศนาทุกอย่างจะถูกแก้ไขได้ไหมนะครับอย่างเช่นที่ว่าแล้วใครกันหนอ เป็นคนร้ายที่ได้แจกลูกตะกั่วให้กับคุณสุเรศไปนะครับเนื่องจากว่าหลังจากที่เฮียสุเรศได้โดนลอบสังหารไปเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้ถึงตัวคนร้ายเลยนะครับเพราะว่าพอคนร้ายแจกเสร็จปุ๊บมันก็ขับมอเตอร์ไซค์หนีไปใช่ไหมครับจนกระทั่งเคสของคุณสุเรศเนี่ย เหมือนจะเป็นเคสปริศนาที่ตำรวจเขาไม่สามารถหาคำตอบได้ในตอนนั้นแล้วนะครับ หากแต่ว่าพอหลังจากที่เกิดเรื่องราวการระลึกชาติขึ้นเป็นข่าวใหญ่ของอินเดียเนี่ยเฮียสุเรศหรือว่าน้องโตในชาตินี้นะครับแกก็ไปหาตำรวจเพื่อทำการรื้อเคสนี้ขึ้นมาใหม่ฮะแล้วก็มาจัดการชำระเคสโดยไปตามร้ายตัวคนร้ายมาเนี่ยมาขึ้นโรงขึ้นศาลอะไรกันเลยคือก็ไม่แน่ใจว่าก่อนที่เขาจะโดนยิงเนี่ยเขาได้เห็นหน้าคนร้ายอะไรก่อนหรือเปล่านะ ไอการตัดสินคดีความของเฮียสุเรศนะครับก็นับว่ามันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากในอินเดียยุคนั้นนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยการตัดสินอะไรในศาลยุติธรรมเนี่ยเขาก็จะไม่ได้นำเอาเรื่องราวเหนือธรรมชาติอะไรมาใช้เป็นหลักเกณฑ์ในการตัดสินใช่ไหมแบบจะขึ้นศาลไปชี้บอกศาลครับไอคนนี้เนี่ยมันเป็นฆาตกรนะฮะเอาแล้วทำไมเจ้ารู้ว่ามันเป็นฆาตกรล่ะก็มันเคยฆ่าผมในชาติที่แล้วนะครับผมระลึกชาติเกิดแล้วผมจำมันได้ศาลก็จะแบบฮะนี่ไอหนูเอ็งดูทีวีมากเกินไปหรือเปล่าแต่หากกับคดีของสุเรศนี้นะครับมันมีหลักฐานอะไรหลายๆอย่างทางมูเตลูนะอย่างเช่นว่ารอยปานที่หัวเขาหรือว่าการที่เฮียสุเรศในร่างกายน้องโตเนี่ยสามารถอธิบายเหตุการณ์การฆาตกรรมได้เป็นแบบช็อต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 ได้อย่างถูกต้องตรงตามหลักฐานที่ตำรวจเนี่ยได้เคยไปเก็บมาทุกอย่างเลยนะครับทั้งๆที่ว่าน้องโตเนี่ยไม่เคยไปเห็นเอกสารอะไรของตำรวจหรือไม่เคยไปแม้แต่ที่เกิดเหตุแม้แต่น้อยเลยซึ่งด้วยเหตุผลต่างๆนานาเหล่านี้แหละครับศาลนะครับก็เลยเชื่อในคำให้การของน้องโตแล้วก็จับเอานักฆ่าที่เคยมาปลิดชีวิตเขาในชาติที่แล้วนะครับไปลงซังเตเลยแต่ถ้าว่ามันก็เหมือนกับจะมีอะไรแปลกๆหักมุมขึ้นมานิดหนึ่งนะ คืออันนี้ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนได้ตั้งใจฟังแอดเล่าเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะสังเกตได้นะครับว่าไอปีที่น้องโตได้เกิดเนี่ยมันคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะครับส่วนไอปีที่มันได้เกิดการฆาตกรรมเนี่ยมันก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ฮะซึ่งนั่นน่ะแอดไม่ได้พูดผิดนะหากแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนภายหลังนะครับเขารู้สึกว่าไอ้เรื่องราวการระลึกชาติเนี่ยมันดูทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้เพราะแบบถ้าหากน้องโตเกิดมาก่อนปีที่คุณสุเรศจะโดนฆาตกรรมเนี่ยจะบอกว่าคุณสุเรศเนี่ยกลับชาติไปเกิดในร่างกายของน้องโตได้ยังไงล่ะครับและไอ้ปานที่หัวซึ่งน้องโตได้มีมาตั้งแต่เกิดเนี่ยนะโอเคละถ้าหากจะบอกว่ามันเป็นปานบริเวณเดียวกันกับที่คุณสุเรศได้โดนจ่ออะไรยิงที่กระบาลเนี่ยนะมันก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้รอยปานนี้เนี่ยมันจะไม่สามารถเกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติได้ใช่ไหมครับคือเพื่อนๆนึกตัวอย่างอย่างไฝสิเราจะไปสามารถบอกได้ไหมว่าอุ๊ยตอนนี้เนี่ยเราเกิดมามีไฝตรงนี้แสดงว่าชาติที่แล้วเนี่ยเราต้องเคยโดนยุงกัดตรงจุดนี้มาแน่เลยฟังดูแล้วมันก็จะดูงี่เง่ามากเลยใช่ไหมฮะคืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าน้องโตกับครอบครัวเนี่ยได้เกิดอาการหิวแสงและอยากจะปั้นเรื่องนี้อะไรให้มาเป็นกระแสนะครับ หากแต่ว่าในกลุ่มคนที่เขาไม่เชื่อว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโกหกขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมอย่างนั้นน้องโตถึงสามารถอธิบายเรื่องราวการฆาตกรรมได้แบบตรงเป๊ะๆกับหลักฐานของตำรวจหมดเลยล่ะซึ่งไอ้ประเด็นนี้เนี่ยมันก็มีทั้งผู้เชี่ยวชาญทางต่างประเทศอะไรนะครับมาตรวจสอบอะไรกันแล้วเขาก็ไม่พบเลยว่าน้องโตเนี่ยเป็นเด็กที่โกหกแต่อย่างใดนะครับดังนั้นเองมันก็เลยได้ทำให้คำตอบของเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีใครทราบอย่างแน่นอนครับว่าน้องโตผู้นี้เนี่ยได้พูดเรื่องโกหกหรือว่าสิ่งที่เขาได้กล่าวมาเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยน้องโตก็ได้เติบโตมาแล้วแล้วก็มาทำอาชีพเกี่ยวกับพวกผู้เชี่ยวชาญทางโยคะอะไรอยู่นี่แหละครับแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าวิญญาณของคุณสุเรศเนี่ยก็ได้มาเข้าร่างของน้องโตในอีกหนึ่งปีหลังจากที่เขาได้เกิดมาแล้วหรือว่าเรื่องทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่เรื่องโกหกครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกความคิดเห็นกันได้ที่ด้านล่างเด้อและถ้าหากใครที่มีแฟนอาร์ตนะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อ บ๊ายบาย